สวัสดี ในที่นี้ ก็ ประสงค์ ที่จะพูดถึงเรื่องสมาธิให้มาก เนื่องจากว่า สมาธิ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มหาศาล แต่ว่ามนุษย์ทั้งหลายได้พากันไม่เอาใจใส่ หรือว่าไม่เข้าใจ หรือว่าไม่ได้คิดถึงว่าสมาธิเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีความใหญ่ยิ่งอย่างไร เพราะฉะนั้น ประสงค์ว่าจะให้ทุกๆคน เข้าใจว่าสมาธินี่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่จริงๆและถ้าหากว่าเราได้พากันขยายสมาธินี้ไปให้กว้างขวางแล้ว ความสงบสุข ของหมู่ชนก็จะต้องเกิดขึ้น เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า สมาธิเนี่ย เมื่อทำลงไปแล้ว จิตในเบื้องต้นที่ไม่ได้เป็นสมาธินั่นน่ะ คือจิตที่มีความคิดฟุ้งซ่าน เมื่อเวลาจิตที่จะเริ่มต้นในการทำสมาธิก็คือการบริกรรม การบริกรรมนั้นก็คือการที่ท่อง ไว้ในใจ ว่าจะว่าพุทโธธัมโมหรือจะว่าคำไหนก็ได้ขอให้เป็นคำเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตก็จะต้องรวมลงเป็นสมาธิ เมื่อจิตรวมลงเป็นสมาธิแล้วทีนี้จิตก็จะผลิตพลังจิตท่านทั้งหลาย ให้พากันเข้าใจว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธิอยู่ที่ตรงนี้ คืออยู่ที่พลังจิตนี่ เราต้องการพลังจิตให้แก่ตัวของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นจึงมีวิธีการต่างๆในเรื่องของสมาธิ เพื่อที่จะให้ผู้คนทั้งหลายมีความสนใจ ในเรื่องสมาธิให้มาก เมื่อเวลาจิตที่เป็นสมาธิและได้พลังจิตแล้วนี่ พลังจิตนี่จะเป็น การที่สะสมไว้ในตัวของบุคคลผู้ทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิมากเท่าไรพลังจิตก็จะมากขึ้นตามเป็นเงาตามตัว แล้วก็พลังจิตนั้นเมื่อทำขึ้นมาแล้วก็จะฝังสนิทอยู่ที่จิตนั่นเอง เมื่อฝังสนิทอยู่ที่จิตแล้ว มันก็ไม่หายไปไหนไม่สูญสลายตัว เมื่อทำครั้งที่สองทำครั้งที่สามหรือทำครั้งต่อไป พลังจิตก็จะต้องสะสมเข้าไปอยู่ที่จิตอยู่นี่ ก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่เกิดขึ้นจากพลังจิตนั้นมากมายยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่ ทำจิตไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะสามารถ ควบคุมจิตใจของเราได้ เมื่อจิตใจของเราถูกควบคุมได้แล้วประโยชน์มหาศาลที่สุด ที่เราพากันเกิดเรื่องเกิดเราทะเลาะกันสารพัดที่ไม่มีความเห็นลงรอยกันเหล่านี้ เกิดขึ้นจากการควบคุมจิตใจไม่ได้ เมื่อควบคุมจิตใจไม่ได้ความพยาบาทอาฆาตจองเวร อะไรมันก็มีโทสะโมหะความโลภความอะไรมันก็มากมายมันก็สมกันเข้ามา เมื่อเป็นเช่นนั้น พลังจิตจึงมีความสำคัญที่จะควบคุมจิตไม่ให้เดินไปในทางที่ผิด เมื่อเวลาที่ เราทำพลังจิตมากเข้ามากเข้าเนี่ยจิตนอนเนื่องว่าอยู่ที่จิตเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเตือนเขาเรียกว่าตัวเตือน ตัวเตือนเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวเตือนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวที่ เป็นสติที่นอนเนื่องอยู่ในใจที่ว่าคอยเตือนอยู่เสมอ ถ้าหากว่าเราไม่มีพลังจิตเนี่ยมันไม่มีอะไรเตือน เมื่ออยากฆ่าคนอยากทำร้ายคนอยากลักอยากขโมยอยากโกงอยากสารพัดมันก็ไม่มีอะไรเตือนมันก็ทำไปตามอำเภอใจ แต่ว่าถ้าหากว่ามีสมาธิแล้วก็จะมันมีเครื่องเตือน เครื่องเตือนนี้จึงมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเวลาที่เราทำจิตได้ระดับหนึ่งสามารถควบคุมจิตใจได้เนี่ย ประโยชน์ที่ จะเกิดขึ้นคืออะไรคือเมื่อเวลาความขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนก็สามารถลดระดับลงมาพ้นขีดอันตราย นี่คือ อานิสงส์หรือว่าการที่เราทำจิตให้มีพลังจิตเนี่ยอานิสงส์เป็นอย่างนี้ เมื่อพ้นขีดอันตรายแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก ถ้าหากว่าต่างคนก็ต่างไม่มีสมาธิไม่มีตัวเตือนคือไม่มีพลังจิตเป็นเครื่องเตือน เมื่อเป็นเช่นนั้นความขัดแย้งไม่ต้องมากเพียงเท่าหัวไม้ขีดไฟ มันก็กลายเป็นขัดแย้งที่ใหญ่โตมโหฬารเกิดการแตกร้าวขึ้นมาในครอบครัวเกิดการแตกร้าวขึ้นมาในสังคม เกิดการแตกร้าวขึ้นมาในประเทศชาติเกิดความแตกร้าวขึ้นมาในโลกอันนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น การขยายสมาธิให้กว้างขวางออกไปนั้นจึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งหลาย คือพวกเรานี่คือมนุษย์ อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเขาตั้งชื่อให้พวกเราเป็นมนุษย์นี่ ผู้ที่ตั้งชื่อนี่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเขาใช้คำว่า มานะและอุตระมานะก็แปลว่าใจอุตระแปลว่าสูงสุด แล้วก็ผนวกกันเข้าก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์มีจิตใจที่สูงสุดและสามารถพัฒนาตัวของตนเองได้ มีความสามารถกว่าพวกสัตว์ทั้งหลาย พวกสัตว์ทั้งหลายจะไม่ว่าจะเป็นช้างม้างัวควาย สัตว์อะไรต่างๆร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีมันก็ไม่เคยพัฒนาตัวมันเองมันเป็นยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นไปตลอด มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาได้อย่างดี จากการไม่นุ่งผ้าจนนุ่งผ้า มีการแต่งแฟชั่นสารพัด จากการที่ต้องถือหนังสือไปอะไรอะไรต่างๆการที่จะติดต่อเดี๋ยวนี้ก็ ใช้โทรศัพท์ใช้วิทยุโทรทัศน์ใช้สื่อสารพัดทำขึ้นมาแต่ก่อนคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ก็มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาได้ ทำไมมนุษย์จึงไม่คิดที่ว่าเราจะต้องมาสร้าง สมาธิเนี่ยให้เจริญเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเขาเรียกว่าวัตถุนิยม ทีนี้เวลานี้จิตตนิยมเนี่ยด้อยลงไปมากนักหนา ไม่มีใครคิดถึงไม่มีใครลงทุนไม่มีใครขยายงานเรื่องของ จิตใจเนี่ยให้กว้างขวางยิ่งขึ้นก็เรียกว่าจิตนิยม ถ้าหากว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ทำให้สมชื่อกันก็ว่าตัวเราเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจสูง พยายามพัฒนา สมาธินี่ให้มีความก้าวไกล ก็สามารถที่จะเป็นธรรม จิตตนิยมนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นความสงบสุขก็จะต้องเกิดขึ้นในหมู่ชนทั้งหลายทั่วไปสวัสดี
สาธุ